คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าล่าสุดค่ะทัวร์ลงกระติ๊บชวัลกรนักแสดงดังนะคะหลังจากที่มีการไปคอมเมนต์ในโพสต์ของแน็กชาลีแล้วก็เก๋ไก๋สั้นๆแต่ว่างานเข้าเต็มๆเลยค่ะเรียกได้ว่าคนคนนี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับแน็กชาลีนะคะหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อชาลีไตรรัตน์ค่ะเป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องลูกครึ่งไทยฮอลแลนด์นะคะเขาเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ยังเด็กๆเลยค่ะรวมถึงมีผลงานสร้างชื่อในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันนะคะที่ทำรายได้สูงถึง140ล้านบาทค่ะในปีพ.ศ. 2546 นะคะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเด็กหอสำหรับการแสดงภาพยนตร์เรื่องเด็กหอนี้ค่ะแน็กเองได้รับรางวัลตุ๊กตาทองด้วยนะคะในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีพ.ศ. 2549 ค่ะหลายคนอาจจะทราบกันดีนะคะว่าแน็กชาลีเนี่ยเขามีการเพิ่งประกาศเปิดใจคือมีการคบหาดูใจสานสัมพันธ์กับยูทูบเบอร์สาวคนหนึ่งนั่นก็คือเก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะแล้วก็พ่วงดีกรีเป็นนางเอกช่อง3ด้วยนะคะเปิดตัวคบได้ไม่นานค่ะล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเล่นเปียโนอวยพรวันเกิดแฟนสาวนะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นระบุเหมือนกันค่ะบอกว่าขอให้เก๋มีความสุขมากๆครับขอให้ทุกๆวันมีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้มีแต่คนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไปแต่งานนี้ค่ะมันก็มีดราม่าขึ้นมาจนได้นะคะเพราะว่าทัวร์ดันไปลงที่กระติ๊บชวัลกรค่ะหลังจากที่เธอเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของแน็กชาลีแล้วก็เก๋ไก๋ค่ะโดยสาเหตุเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่สาวกระติ๊บค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับมีการระบุข้อความนะคะบอกว่า ดูดีกว่าอีกคู่นึงเยอะเลย Happy Birthday ค่ะนะคะแล้วก็ทำให้คนกดไลค์เกือบหมื่นคนเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะเหล่าบรรดาชาวเน็ตเนี่ยก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เดือดเลยค่ะทัวร์ลงกระติ๊บกันใหญ่เลยนะคะว่าเฮ้ยทำไมอ่ะชมคู่นี้แต่แขวะอีกคู่มันดีเหรอคะโตแล้วควรมีวุฒิภาวะให้มากคอมเมนต์แขวะให้คนอื่นเขาตามเนี่ยมันไม่น่ารักเลยการที่จะชมคนอื่นเนี่ยไม่เห็นต้องแซะคนอื่นเลยดูไม่มีวุฒิภาวะเลยค่ะมารยาทขั้นพื้นฐานโบ้งมากเลยนะคะอันนี้ใครอ่ะไปแซะคู่เขาหิวแสงหรอคะรู้จักเขาหรอไปว่าเขาอ่ะบางคนก็บอกว่าเราเนี่ยติดตามผลงานคุณนะแต่ตอนนี้คงเลิกติดตามแล้วแหละรู้นิสัยแบบนี้เนี่ยเขาไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำอ่ะคุณจะโยนประเด็นเพื่ออะไรผมเป็นแฟนคลับแน็กชาลีนะแต่ว่าเม้นแบบเนี้ยมันไม่ดูดีเลยครับแฟนคลับชาลีจริงๆเนี่ยก็คงไม่ชอบเจออะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ชอบใจอะไรแบบนี้ด้วยถ้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครน่ะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กันเนี่ยต่างคนต่างอยู่เถอะดีกว่าไปเหน็บเขาแบบนี้แน่นอนค่ะว่าในขณะที่บางคนนะคะ เหมือนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าแต่แม่พูดก็ถูกนะจริงค่ะชัดเจนมากถูกใจมากแม่ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันก็มีสองฝักสองฝ่ายที่มองไม่เหมือนกันนะคะก็เลยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเลยค่ะ